วงการวอลเลย์บอลสุดอาลัย ช็อกวงการวอลเลย์บอล นักตบสาวชื่อดังเสียชีวิตแล้ว เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำหลายๆคนโศกเศร้าเสียใจเป็นจำนวนมาก เป็นข่าวความสูญเสียอีกหนึ่งข่าวของวงการกีฬาวอลเลย์บอลเลยทีเดียว กับการจากไปของนักตบสาวคนดัง นาเพารานั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าสำหรับวงการกีฬา นักข่าวนิว งานว่าจอมตบเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ซอมอ ป่วยด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารจากตรวจพบเนื้องอกเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ขณะสังกัดสโมสรวอลเลย์บอลแบกาโมทีมดังของอิตาลี เดโบรา บอโก คุณแม่ของอนา เพารา ยืนยันผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา ถึงการจากไปของลูกสาวว่า พระเยซูทรงรับลูกสาวของฉันไปแล้ว ช่างเจ็บปวดใจเหลือเกิน โธ่ลูกแม่ สำหรับอนา เพาลา เล่นในตำแหน่งตัวตบหัวเสา เธออยู่ในทีมชาติบราซิล รองแชมป์วอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันสิบเก้า และเคยคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งศึกแชมเปี้ยน ทวีปอเมริกาใต้ รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปี เมื่อปี สองพันสิบสี่ มาแล้ว